สวัสดีครับรหัสดาว 78 รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาว เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในเดือนต่อไปนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับมีเปิดดู รับตรวจดวงชะตาราศีนะครับผมนะฮะก็มีค่าครูเบาๆครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาผ่านทาง Line @star78 นะครับ STAR 78นะครับ มีค่าครูเบาๆนะครับ แม่วันเวลานี่มันเร็วจริง ๆ เลยนะครับ ก็จะเวียนกันมาอีกครั้งแล้วครับ งวดต่อไปครับ นะฮะงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมนะฮะ2563 นะครับ เลขที่ออกโอ้ไม่ใช่ครับ เราไม่ได้บอกเลขนะครับ เราจะมาบอกกันแค่ว่า ราศีไหนนะครับที่จะมีโอกาสนะครับที่จะมีโอกาสนะฮะโชคลาภปังนะครับใน วันที่ 1 ธันวาคมปี 63 นะครับ น่าแปลกมากครับ น่าแปลกจริง ๆทำไมดาวเดินอย่างนี้ก็ไม่ทราบนะครับ กลับกลายเป็นว่ามีนะครับมี 2 ลัคนาราศีครับที่เมื่อคราวที่แล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสกลับมามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะดาวนี่แหมมันจะเอื้ออะไรกันขนาดนั้นนะครับ ก็ งั้นขอเริ่มด้วยลัคนาราศีใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับ ลัคนาที่ได้รับโอกาสนะครับก็คือลัคนาราศีเมษนะครับ ลัคนาราศีเมษนี่นะครับ <coughs> เป็นจังหวะที่นะครับ ดาวจันทร์นะครับเข้ามากระตุ้นที่ภพกดุมภะนะฮะของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ แล้วทีนี้เราลองมาดูกันสิครับว่าภพกดุมภะเนี่ยมันเชื่อมโยงกับภพอะไร ปรากฏว่าภพกดุมภะนะฮะของชาวลัคนาราศีเมษนั้น มีความเกี่ยวโยงกับภพปัตตนิครับ มีความเกี่ยวโยงกับภพปัตตนิก็คือภพของความรักคู่รักคู่ครองนะครับ คู่รักคู่ครองคู่สัญญา อ้าว มองไปเห็นอาฮ่าฮ่า ดาวศุกร์นะฮะดาวศุกร์เจ้าเรือนนะฮะเจ้าเรือนภพปัตตนิ จรมาเป็นเกษตราธิบดีซะด้วย โอ้โห ดังนั้นเนี่ยคู่รักคู่ครองเนี่ยมีโอกาสให้ลาภให้ผลเลยทีเดียวครับ เอายังไงกันดีครับ อย่างนี้ก็ต้องยืมมือเขาละสิครับนะฮะแหมก็คุยกับเขาเพราะๆหวานๆนะครับ พาไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปอะไรยังไง บอกเออได้จังหวะเออเสี่ยงโชคสักหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาบอกไม่รู้อะไรเอาหน้าลองเลือกดูลองเลือกดู ฉันเชื่อเธอ ฉันเชื่อคุณอะไรทำนองนี้นะครับ ก็มีโอกาสครับที่คู่รักคู่ครองจะนำพาลาภผลมาให้นะครับ ก็ลองกันดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดี เพราะว่า ดาวที่มากระตุ้นที่ภพกดุมภะเนี่ยณตอนนี้เนี่ยก็มี ดาวพระราหูเนี่ยอยู่ ด้วยนะครับ ซึ่ง ดาวราหูเองเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนภพลาภะด้วยเหมือนกันนะครับแหมลาภะมาเป็นกระดุมพระนะครับนะฮะ ลาภะมาอยู่ที่กระดุมพระโอ้โหลาภผลมาอยู่ที่ภพเงินทอง ฟังแล้วเข้าท่ามากๆเลยนะครับฟังแล้วเข้าท่ามากจริงๆยังไงก็ขออวยพรล่วงหน้านะครับขอให้มีโชคนะครับมีโชคนะครับเอาละครับต่อไปนะครับลัคนาราศี ที่2นะครับที่มีโอกาสนะครับซึ่งเป็นลัคนาราศีเดิมกับเมื่องวดที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือลัคนาราศีมังกรครับ ลัคนาราศีมังกรนี่นะครับก็ตอนนี้นะฮะในจังหวะที่ใกล้ นะฮะ จะออกสลากในงวดนี้เนี่ย ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรซึ่งก็คือดาวเสาร์เนี่ยก็กำลังจะจรกลับไปยัง ภพตนุนะฮะซึ่งเป็นเรือนของตัวเองนะครับไม่แน่นะครับการที่จังหวะที่จะเดินทางเข้าภพนะฮะอาจจะมีอะไรติดไม้ติดมือเข้าเรือนของตัวเองไปก็ได้นะครับเพราะ ดาวจันทร์ไปกระตุ้นที่ภพปุตตะนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะฮะปุตตะเชื่อมโยงกับภพอะไรโอ้มาเชื่อมโยงกับภพกัมมะและตอนนี้ก็ดาวศุกร์ก็ยังเป็นเกษตรอยู่ที่ภพกัมมะด้วยนะฮะในจังหวะตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าท่าน ได้มีโอกาส เดินทางเนื่องจาก หรือต้องไปเกี่ยวข้องกับการทำงานทำการอะไรต่างๆนะฮะกับการทำอาชีพของท่านนะครับ ท่านจะได้มีโอกาสไปยังสถานที่ที่ซึ่ง กรรมเก่าของท่านเนี่ย มีความเกี่ยวพันอยู่กับสถานที่เหล่านั้นนะครับ และ ท่านอาจจะพบกับโชคท่านอาจจะพบกับโชคนะครับ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกจริงๆตรงนี้นะฮะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกจริงๆนะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยตรงไปกระตุ้นที่ภพปุตตะเนี่ย ดาวพระราหูก็เป็นเจ้าเรือนภพกระดุมพระอยู่ด้วยนะเป็นเจ้าเรือนการเงินอยู่ด้วยดังนั้นเนี่ยนะฮะ การเงินและการเสี่ยงโชคนะฮะมันมาคู่กันตรงนี้เนี่ยนะฮะ บอกได้เลยนะครับคำว่าเสี่ยงโชคก็คือคุณไม่ต้องเลือกเองครับ ให้คนอื่นเขาเสี่ยงให้เลย บอกคนขายเลยครับ หยิบให้สักใบเถอะนะฮะหยิบให้สักใบเถอะอะไรก็ได้นะอะไรก็ได้นะฮะคุณไม่ต้องไปเจาะจงเลยนะฮะ ล่าสุดเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสได้ เห็นดวงนะฮะของ ผู้ที่โชคดีท่านหนึ่ง ถูกรางวัลที่1ในปีพ.ศ. 2563 นี่แหละครับ เป็นชาวราศีมังกรด้วยนะครับเป็นชาวราศีมังกรด้วยดังนั้นเนี่ย โทษทุกข์ถึงจะให้ทายเสาก็จริงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีโชคนะฮะมีโอกาสมีโชคนะฮะแต่เขาก็ ได้บอกไว้ว่าเขาก็เสี่ยงโชคจริงๆนะฮะบางครั้งนี่เขาไม่ได้สนใจเลยนะว่าไอ้ตัวเลขที่ว่านั้นคืออะไรเพราะเขาเสี่ยงมาจริงๆคำว่าเสี่ยงโชคนี่ชัดเจนเลยนะฮะไม่ใช่คิดโชคคือไม่ได้คิดคำนวณตัวเลขไปเพื่อที่จะซื้อเขาเสี่ยงมันมานะฮะดังนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นจังหวะชีวิตของท่านที่ท่านจะต้องได้รับสิ่งที่ท่านเคยทำมานะฮะ เป็นผลบุญเก่าในอดีตชาติของท่านนะฮะ ปุตตะกดุมภะนะฮะ โอกาสของการเสี่ยงโชคและการเงิน จะเป็นของท่านครับ ก็อวยพรนะครับขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีนะครับขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีครับก็มาถึงราศีสุดท้ายครับซึ่งเป็นราศีที่แล้วด้วยเหมือนกันคราวนี้ครับกระตุ้นภพลาภะของชาวราศี กรกฎครับ กรกฎเนี่ยนะฮะแหมคราวก่อนนี่ก็ได้มีโชคคู่กับมังกรมาเลยนะครับคราวนี้ก็ยังกลับมานั่นอีกทีนี้แล้วชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะเอาเลขอะไรไปเล่นดีก็ดูกันที่ภพลาภะ ภพลาภะนะฮะ มีดาวพระราหูอยู่ดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพมรณะนะครับโอ้ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีคนที่เคยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาเข้าฝันนะครับเอาอายุเขาเลยหรือถ้าเกิดมี คนรู้จัก ที่เสียชีวิตไปมีอายุเท่าไหร่อะไรยังไงเล่นเลขเขาก็ได้ครับนะเล่นเลขเขาก็ได้เผื่อบางทีเขาจะพาโชคพาอะไรมาให้ได้โชคได้ลาภแล้วยังไงก็ทำบุญส่งไปให้เขาด้วยบ้างนะครับแบ่งกันนะถือว่าเป็นโชคที่แบ่งกันแล้วก็ถ้าจะมองโยงมาถึง จากลาภะโยงมาที่พันธุโอ้ ดังนั้นเนี่ยที่นั่นดาวศุกร์ก็ยังเป็นเกษตรอยู่ด้วยนะครับภพพันธุ เลขบ้านเลขรถนะฮะมองข้ามไม่ได้เลยทีเดียวนะครับน่าสนใจครับน่าสนใจมีโอกาสนะครับมีโอกาส เลขกันง่ายๆเลยครับบางทีบ้านเลขที่นะครับมองกลับไปกลับมามองตัวหน้ามองตัวหลัง เอ๊ะมันมองไอ้เลขที่ตรงนี้มันแปลกๆทะเบียนรถก็เหมือนกันครับมองไปมองมาเอ๊ะ มันชักถูกใจเสี่ยงลองดูฮะเสี่ยงโชคลองดูนะครับถ้าเป็นจังหวะตรงนี้เนี่ยแหมดาวมากระตุ้นภพลาภะทั้งทีนะครับยังไงก็ลองดูนะครับยังไงก็ลองดูขอให้มีโชคนะครับอวยพรกัน ล่วงหน้าทั้ง3ลัคนาราศีเลยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามมาโดยตลอดนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ช่วงนี้ก็มีตรวจดวงชะตาราศีนะครับมีค่าครูเบาๆนะครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาที่ Line @star78 นะครับ STAR78 นะครับก็ ลองคุยกันดูครับเผื่อจะถูกใจ โชคดีนะครับสวัสดีครับ